ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แอดมินสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 18 มกราคม 2565 นะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้กลับมาพบกับแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทาง เบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเด้อจ้าเด้อสำหรับผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้าเนาะสำหรับเลขฮานอยมื้อวานสำหรับท่านใดที่ถูกรางวัลแอดมินหนูน้อยดีใจนำเด้อจ้าเด้อ เข้าชุดเน้นเจาะอีกแล้วเนาะจ้าเนาะเข้าชุดเน้นเจาะอีกแล้ว หามือติดแล้วเนาะจ้าเนาะหามือติดแล้วเด้อท่านผู้ชม ชุดเน้นเจาะแอดมินเข้าหามือติดแล้วเนาะจ้าเนาะ สำหรับผลมื้อวานเด้อจ้าเด้อเข้ารอบพิเศษกับรอบปกติเนาะจ้าเนาะ02รอบพิเศษ เข้าชุดเด่น20โต กลับเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเจาะบ่เข้าเนาะจ้าเนาะชุด20แล้วก็เข้ารอบปกติเนาะจ้าเนาะ30เด้อท่านผู้ชม30ชุดเด่นชุด เน้นๆเนาะจ้าเนาะ ชุดเน้นๆเหมือนกันนะคะ เข้ามือที่หาติดแล้วเนาะจ้าเนาะ สำหรับเหล็กเด่นเหล็กล่อง มาครบเนาะจ้าเนาะสำหรับสายวิ่งเด้อจ้าเด้อสายออกกำลังกายเนาะจ้าเนาะมาครบอีกแล้วนะคะ2 3สำหรับเหล็กวิ่งมาถึง3รอบเด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่ถือรางวัลแอดมินหนูน้อยก็ยินดีกับทุกท่านเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมแนวทางเนาะจ้าเนาะ เบิ่งเลขรัฐบาลไทยจักข้าวก่อนเด้อจ้าเด้อรัฐบาลไทยที่ ผ่านมาเนาะจ้าเนาะ ท่านใดถือเลขรัฐบาลไทย ท่านผู้ชมจำได้บ่เลขชุดนี้แอดมินลงให้ ตั้งแต่หลายมื้อแล้วเด้อท่านผู้ชมแอดมินก็จำบ่ได้ลงในคลิปนั่นล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินเน้น ไปที่ทางบนเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็บ่ได้เด้อท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ไปเล่นบนล่างนั่นเนาะจ้ะเนาะ ก็อาจจะโชคดี เข่า29เนาะจ้ะเนาะเข่า29เลขตารางนี่มันเป็นเลขชุดบนเด้ท่านผู้ชม แต่ว่ามันไปล่างเนาะจ้ะเนาะมันไปล่าง เข่าชุดเน้นอีกพร้อมเด้อท่านผู้ชม แอดมินก็บ่ได้ดอกเด้อแอดมินก็บอกอยู่ว่าแอดมินบ่ฝันเนาะแอดมินบ่ฝัน มันก็เลยบ่ถูกเพราะว่าซื้อแต่ข้างบนบ่ได้ไปลงล่างเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่ได้ไปลงล่าง ชุดนี้มันเป็นเลขชุดบนเนาะท่านผู้ชมแอดมินก็เลยว่าบ่น่าไปล่าง มันบัดไปล่างเนาะ เดี๋ยว งวดสิมานี่เอาใหม่เด้อท่านผู้ชม แอดมินก็ได้มาแล้วเลขเด่นแต่ว่ารออีกชุดหนึ่งเด้อท่านผู้ชมรออีกชุดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะรออีกชุดหนึ่งก่อนเอามาจับประกบกันเนาะจ้ะเนาะสำหรับ เลขเด่น เขาให้เด่นมาอัน1กับ2เนาะท่านผู้ชมแอดมินก็ไปตัด1ออกเอาแต่2แต่ว่าบ่หลุดเด้อท่านผู้ชมเลขตารางนี่เป็นเลขเด่นเลขวิ่งของเขาเจ้า1และ2ถ้าท่านใดวิ่ง1ก็ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเลขข้างบนออก159ได้แน่นอนสำหรับท่านใด เป็นสายออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว งวดสิมานี่บ่ต้องตัดออกเนาะท่านผู้ชมเด่น1กับ2นี่เฮาบ่ต้องตัดออกเฮายกมาหมดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวท่านใดอยากได้รอก่อนเด้อจ้ะเด้อรอก่อน แต่ว่าเลขเด่นแอดมินได้มาแล้ว เลขประกบแอดมินยังบ่ทันได้เนาะจ้ะเนาะยังบ่ทันได้เอา2สูตรมาประกบกัน แต่ว่าเลขเด่นนี่ได้มาตัวเก่าเด้อท่านผู้ชม มันจะได้ไวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเลขออกแล้ว เพิ่นจะคำนวณให้เลย เด่นข้างบนคือ1กับ2เหมือนเดิมนะคะงวดนี้เดี๋ยวรอเลขประกบเด้อท่านผู้ชมเลขประกบถ้า92บ่ออกลางนะท่านผู้ชม ข้างบนมันต้องเป็น92แน่นอนเลยท่านผู้ชม งวดนี้มันผิดพลาดเนาะท่านผู้ชมมัน ไปลางมันเป็น92เนาะสำหรับท่านใดที่ถูกรางวัลรัฐบาลไทยแอดมินก็ ดีใจนำเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ แอดมินจะมีเลขรัฐบาลไทย เลขล่าง มาให้เด้อท่านผู้ชมเลขล่าง ให้ตั้งแต่ต้นงวดอย่าลืมเด้อท่านผู้ชมให้ตั้งแต่ต้นงวดท่านผู้ชมอย่าลืมเดี๋ยวเอาไปก่อนเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางล่างเด้อท่านผู้ชมแนวทางล่าง 4ชุดเนาะจ้ะเนาะรัฐบาลไทย1 กุมภาพันธ์ 2565เด้อท่านผู้ชมเด่น9 4แล้วก็7แล้วก็4เนาะจ้ะเนาะจับประกบกัน จับประกบกันเด้อจ้ะเด้อท่านผู้ชมแอดมินบ่ทันได้เน้นเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินยังบ่ทันได้มั่นใจเพราะว่ามันมาใหม่ๆอยู่4ชุดนี่ท่านผู้ชมไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวสิซื้อบ่ได้เนาะจ้ะเนาะซื้อบ่ได้ ท่านผู้ชมเบิ่งเลขเด่นโลด9 4 7 4เพราะว่า4นี่มันมาชนกันให้เฮาเน้นไปทางที่มีติด4เด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดชอบก็จัด ท่านใดที่คัดกะผ่านเนาะจ้ะเนาะแอดมินนำมาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไปรับชมแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ ลงไว้อย่าลืมเด้อท่านผู้ชมแอดมินจะนำมาบ่หลายเด้อเลขรัฐบาลไทย ชุดใดที่แอดมินมั่นใจแอดมินกะนำมาลงให้เนาะจ้ะเนาะบ่ลงหลาย สำหรับท่านใดที่ถูกรางวัล บ่ว่าฮานอยรัฐบาลไทยกะอย่าลืมมาอุดหนุนสบู่แอดมินเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจจะอุดหนุนสบู่เนาะจ้าเนาะสบู่สมุนไพรอัดก้อนนะคะแล้วก็ครีมทาฝ้าเนาะจ้าเนาะสำหรับสบู่ตอนนี้จะมี สูตรเร่งขาวกับระเบิดขี้ไคลเนาะจ้าเนาะเร่งขาวและระเบิดขี้ไคล กับแครอทเด้อจ้าเด้อกับแครอทนี่มีอยู่หาก่อนเนาะจ้าเนาะคละได้แต่ว่าถ้าจะเอาเป็นแพ็คบ่ได้เด้อจ้าเด้ออาจจะเอาคละได้เนาะจ้าเนาะ สำหรับสบู่นะคะ ใส่ได้ทุกสภาพผิวเด้อท่านผู้ชม ล้างหน้าถูตัวได้เนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้เคยใส่ลองเปิดใจใส่เบิ่งเด้อจ้าเด้อใส่แล้วติดใจแน่นอนเนาะจ้าเนาะ สำหรับราคาสบู่เนาะจ้าเนาะ1แพ็คจะมี10ก้อนนะคะ1แพ็ค10ก้อนราคา185บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้าเด้อแล้วก็สำหรับครีม บำรุงผิวก่อนนอนเนาะจ้าเนาะจะเป็นครีมทาฝ้ารักษาสิวฝ้าเนาะจ้าเนาะ ชุดละ150บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสำหรับครีมตอนนี้ยังอยู่2ชุดเด้อจ้าเด้อ2ชุดสำหรับท่านใดสนใจก็ฝากโทรมาเนาะจ้าเนาะโทรมาสั่งได้เลย เบอร์โทรสั่งครีมสั่งสบู่เด้อจ้าเด้อ0926325513เนาะจ้าเนาะทักไลน์ member ทักไลน์หาแอดมินได้เลยนะคะก็ตามนี้เนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดสนใจก็โทรมาก็แล้วกัน มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบประจำวันที่ 18 มกราคม 2565 นะคะ เลขในตารางนะคะ ทุกแนวทางที่แอดมินนำมาลงให้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แนวทางฮานอยรวม3รอบเนาะจ้ะเนาะรวม3รอบในตารางเดียวกัน แต่บ่ได้มา3รอบซุมื้อเด้อท่านผู้ชมแอดมินกะ เน้นย้ำไว้ซุมื้อเนาะจ้ะเนาะไม่ได้มา3รอบ ทุกวันนะคะ ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดเด้อท่านผู้ชม ได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ เล่นแค่พอสนุกสนานเนาะจ้ะเนาะ5 บาท 10 บาทสำหรับชุดเน้นจอแอดมินชุดใดที่แอดมินเน้นให้ จาก5 บาทก็เป็น10 บาทเนาะจ้ะเนาะ231690นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่น2และรอง3นะคะ2กับ3ยังอยู่เด้อท่านผู้ชม ยังเด่นอยู่นะคะ สำหรับสายออกกำลังกายเด้อจ้าเด้อ ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะสำหรับท่านใดที่จับไปแล้วจับเองเด้อจ้าเด้อเลขในตาราง23 21 26 29 20 31 36 39 30นะคะ ต่อไปจับวินชุดกันนะคะ16 19 10 69 60และ90นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำในเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วยังบ่ท่านใดกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้เนาะจ้าเนาะกลับออกไปกดให้แอดมินก่อนเด้อจ้าเด้อจังเข้ามารับชมเนาะจ้าเนาะ ต่อไปจะเป็นชุดเน้นเจาะเด้อจ้าเด้อ สำหรับชุดเน้นเจาะเนาะจ้ะเนาะเน้นเจาะแอดมินเข้า หามือติดแล้วเด้อจ้ะเด้อยังบ่ทันหลุดเนาะจ้ะเนาะ ยังบ่หลุด เน้นเจาะแอดมินให้6ชุดเน้นคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ6ชุดเน้นให้ท่านผู้ชม ไปพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแอดมินวางเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้าพอกันใหม่คลิปหน้า แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ